อันนี้เรากำลังเข้าไปที่ ตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษด้วย เส้นทางหลวงหมายเลขสองสองหกนี่ครับคือซุ้มประตูที่สร้างใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดศรีสะเกษ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนชม กลับมาพบกับหัวใจมีตีน Ontheway ครับวันนี้นำเสนอเรื่องราวการเดินทางครับผมอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองสองหกครับสายหัวทะเลวารินชำราบนะครับ ทางหลวงเส้นนี้เริ่มต้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับเชื่อมจังหวัดอีสานใต้ห้าจังหวัดเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและก็จังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งขณะนี้เราอยู่ในช่วงก่อนเข้าตัวอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองสองหกมีด้วยกันทั้งสิ้นสามร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตรครับ เป็นทางหลวงที่ขนานกับทางหลวงหมายเลขสองสี่นะครับ โดยชาวบ้านในท้องที่จะเรียกทางหลวงหมายเลขสองสองหกว่าเส้นในครับ แล้วก็เรียกทางหลวงหมายเลขสองสี่ว่าเส้นนอกนะครับ ช่วงถนนหมายเลขสองสองหกที่กำลังเห็นอยู่ขณะนี้นะครับคือช่วงที่มุ่งหน้า จากอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับไปที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษและก็ขณะนี้นะครับ เราเดินทางมาถึงตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับเพื่อนๆฮะ ศรีสะเกษได้ชื่อว่า แดนปราสาทขอมนะครับหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม แล้วก็เลิศล้ำสามัคคีนะครับนี่คือคำขวัญของจังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแดนปราสาทขอมนะครับ ถนนหมายเลขสองสองหกก็ผ่านปราสาทขอม หลักๆก็สามปราสาทด้วยกันนะครับ ปราสาทห้วยทับทัน ปราสาทสระกำแพงใหญ่ ซึ่ง ผมก็ได้ไปถ่ายคลิปปราสาทสระกำแพงใหญ่มาฝากมิตรรักแฟนชมด้วยนะครับ อยู่ในขั้นตอนของการ ตัดต่อแล้วก็จะนำมาลงผ่านช่อง YouTube หัวใจมีตีนให้ได้รับชมนะครับสำหรับปราสาทสระกำแพงใหญ่ นอกจากนั้นแล้วยังผ่านปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ครับศรีสะเกษก็มีปราสาทเขาพระวิหารด้วยนะครับ ก่อนที่ทุกวันนี้นั้นจะ ให้ประเทศกัมพูชาเป็นผู้บริหารจัดการนะครับ ได้ตกเป็นของกัมพูชาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำทางขึ้นฝั่งเขา นะครับ นักท่องเที่ยวก็ไปขึ้นฝั่งนั้นครับ ส่วนฝั่งจังหวัดศรีสะเกษปิดตายครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ นอกจากนั้นครับศรีสะเกษยังมีหอมกระเทียมดีครับ เพื่อนๆถ้าผ่านไปผ่านมานะครับ ทางหลวงหมายเลขสองสองหกก็จะเห็นร้านขายของฝากครับ หนึ่งในของฝากจังหวัดศรีสะเกษที่โดดเด่นก็จะมีหอมกระเทียมนะครับ ซึ่งหอมกระเทียมจังหวัดศรีสะเกษ ด้วย สภาพดินสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศนะครับทำให้ หอมกระเทียมที่นี่นะครับ มีกลิ่น ที่เป็นเอกลักษณ์มีรสชาติที่โดดเด่นนะครับ หาที่อื่นนั้นเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ รวมถึงเทคนิคการปลูกที่สืบทอดมารุ่นต่อรุ่นครับทำให้ หอมกระเทียมศรีสะเกษเป็นสินค้าส่งออกแล้วก็เป็นของฝากที่ถูกใจ ผู้ที่ได้รับนะครับ อำเภอที่ปลูกหอมกระเทียมเยอะนะครับ ก็คืออำเภอยางชุมน้อย ราศีสไล แล้วก็อำเภอกันทรารมนะครับ นอกจากหอมกระเทียมแล้วนะครับศรีสะเกษก็มีอีกสินค้าหนึ่งนะครับที่ กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนั่นคือทุเรียนภูเขาไฟครับ ทุเรียนภูเขาไฟก็จะออกผลให้ได้รับประทานในช่วงเดือนมิถุนายนนี่แหละครับจนถึงกลางกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ ปลูกมากในอำเภอกันทรลักษ์ อำเภอขุนหาญและก็อำเภอศรีรัตนะครับ ที่บอกว่าทุเรียนภูเขาไฟก็เนื่องจากว่า ปลูกด้วยดินภูเขาไฟนะครับที่เทือกเขาพนมดงรักครับ ซึ่งคุณสมบัติเฉพาะของทุเรียนภูเขาไฟนะครับเขาโฆษณาไว้ดังนี้ครับ เขาบอกว่ามีกลิ่นไม่ฉุนมาก นะครับมีเส้นใยละเอียดมีกลิ่นหอมเฉพาะ รสชาติค่อนข้างหวานซึ่งตรงกับความต้องการของผู้บริโภคทั้งใน และก็ต่างประเทศครับเมื่อกี้ผ่านป้ายครับ ศรีสะเกษสองร้อยสามสิบแปดปีแล้วนะครับที่ข้ามมาเมื่อสักครู่นะครับก็คือสะพานขาวนะครับข้างๆคือสะพานดำนะครับ เชื่อว่าหากคนโสดคนไหนได้ลอดนะครับสะพานดำที่ทางรถไฟนะครับคนโสดคนไหนได้ลอด สะพานมานะครับ ก็ จะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สะพานเมื่อสักครู่เรียกว่า เป็นที่มาที่ไปของคำว่าออดหลอดศรีสะเกษครับเบื้องหน้าที่เราเห็นคือ โรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ เนี่ยเรากำลังจะข้ามทางรถไฟไปนะครับขวามือนะครับก็คือสะพานดำ ที่มาที่ไปของออดหลอดศรีสะเกษ เชื่อว่าหากคนโสดคนไหน ได้ข้ามนะครับ จะมามีแฟนแล้วก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละนะครับ สองข้างทางทั้งซ้ายและขวานะครับก็จะเป็นรถที่มาจอด ทำธุระ น่าจะเป็นที่โรงพยาบาลนะครับเป็นส่วนมาก ข้างหน้านะครับที่เห็นตึกขาวๆนั่นคือโรงแรมพรหมพิมานนะครับ เป็นโรงแรมที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอีกโรงแรมหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แม้ว่าโรงแรมพรหมพิมานนั้นจะตั้งนานแล้วนะครับแต่เขามีการรีโนเวทแล้วก็ ปรับปรุงใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ ขวามือนะครับโรงแรมพรหมพิมานนะฮะ ซ้ายมือก็จะมีร้านอาหารนะครับปักใต้ที่อร่อยนะครับรถแท็กซี่ ที่จังหวัดศรีสะเกษก็เยอะนะครับ เพื่อนๆเรียกใช้บริการได้ไม่นานครับประมาณ สิบ สิบห้า นาทีเขาก็จะมารับนะครับ หรือบางครั้งอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับขวามือคือ โรงเรียนสตรีสิริเกศนะครับ ซ้ายมือก็คือห้างร้านต่างๆนะครับซ่อมโทรศัพท์บ้างร้านนวดแผนโบราณ นะครับร้านตัดผมร้านเสริมสวยนะครับขวามือคือทวีกิจห้างท้องถิ่นนะครับไม่มีแอร์นะครับ ซ้ายและขวานะครับก็จะเป็นเนี่ยครับซ้ายมือร้านนวด ขวามือก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า นะครับถ้าเกิดช่วงเวลาปกติ คนก็จะคึกคักกว่านี้นะครับจังหวัดศรีสะเกษ โดยเฉพาะช่วงนี้ครับคนมาเที่ยวศรีสะเกษก็ จะมา ลิ้มชิมรสทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ซ้ายมือคือสถานีรถไฟนะครับ เป็นสถานีรถไฟที่สะอาดนะครับ ผมมาใช้บริการแล้วสะอาดจริงๆครับ สามารถนั่งรอรถไฟกับพื้นได้เลยนะครับ แล้วก็ซ้ายมือครับ ตลาดรถไฟครับ ก็จะเป็นตลาดที่ขายสินค้าอาหารการกินนะครับ อาหารปรุงสุกนะครับ มีหลากหลายชนิดให้เลือกนะครับ คึกคักนะครับ ช่วงนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเกือบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ รถมอเตอร์ไซค์นั้นจอดเต็มเลยนะครับ ขวามือก็จะเป็นบ้านไม้ที่ขายสินค้า หลากหลายชนิดครับ มีร้านขายข้าวสาร ขายรองเท้า ร้านขายยานะครับ คนจังหวัดศรีสะเกษนั้นมีสี่เผ่าครับ มีส่วย เขมร ลาว และเยอนะครับ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับ มีวัฒนธรรมที่ยังเข้มข้นอยู่นะครับ เส้นนี้นะครับถือว่าเป็นเส้นอาหารของจังหวัดศรีสะเกษอีกเส้นหนึ่งนะครับ ขวามือที่เราจะเลี้ยวไปนะครับ ก็ ตอนเย็นๆนะครับ ถ้าเดินออกมา จะมีหอยทอด มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีเนื้อย่าง มีผัดไทยเยอะแยะไปหมดนะครับ ขายน้ำเต้าหู้ ขายอะไรต่างๆ คือ มีสินค้าให้เลือกหลากหลายนะครับ ความเป็นเมืองของจังหวัดศรีสะเกษนั้นยังไม่แออัดมากนะครับ ตึกก็ยังไม่สูงมากนะครับ ยังมีความคลาสสิกให้เราได้เห็นอยู่นะครับ เป็นเมืองเก่าๆนะครับ ขวามือนะครับก็จะเป็นบ้านไม้ที่ขาย สินค้าปลีกนะครับ ถ้าตรงไปนะครับก็จะเป็นซุ่นเฮงพลาซ่านะครับ ห้างท้องถิ่น ที่ชื่อดังของจังหวัดศรีสะเกษขณะนี้เราเลี้ยวซ้ายมาที่ ถนนอุบลแล้วนะครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ ติดตามรับชมคลิปจาก หัวใจมีตีน Ontheway ครับ คลิปนี้ ขออำลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ